สวัสดีครับพบกับผมพิชัยรัตนทิวัฒน์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านแจงแมงหมู่สองตำบลชำอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ผมพามาดูแปลงทุเรียนภูเขาไฟนะครับที่ปลูกไว้ทุเรียนนี่ก็ปลูกเมื่อวันที่มิถุนายนหกสองนะครับวันนี้ก็ยี่สิบห้าสิงหาคมหกสี่นะครับก็ประมาณสองปีเศษๆนะครับแล้วก็จะปลูกมีแซมด้วยโกโก้นะครับโกโก้ก็เริ่มติดดอกออกผลให้ได้เห็นแล้วนะครับเนี่ยนะครับโกโก้เป็นพันธุ์ชุมพรลูกผสมนะครับปลูกเป็นต้นคู่ซะด้วยนะครับก็ออกลูกทั้งสองต้นนะครับต้นนี้ก็จะออกลูกเยอะหน่อยครับสาเหตุที่ออกลูกเยอะๆนะครับเพราะอะไรนี่ครับ ผมใช้ตัวช่วยครับสารเสริมประสิทธิภาพ โฟร์ทรี นะครับทำให้ต้นโกโก้ของผมเนี่ยติดลูกติดดอกออกผลเยอะแยะนะครับใช้จริงเห็นผลจริงครับอันนี้ครับ ให้ดูกันชัดๆนะลูกสมบูรณ์นะครับ อันนี้ต้นนี้ประมาณปีสามเดือนนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะติดลูกติดผลขนาดนี้นะครับผมบรรยากาศโดยรอบๆสวนนะครับนี่ก็โกโก้อันนี้ต้นทุเรียนนะครับบรรยากาศโดยรอบสวนพื้นที่ประมาณห้าไร่นะครับปลูกผสมทุเรียนโกโก้ลองกองเงาะนะครับ อย่างละเล็กอย่างละน้อยอ่าพออยากได้กินอันไหนก็ได้กินอันนั้นครับต้นนี้ทุเรียนนะครับก็ถือว่าโอเค ข้อดีของการใช้สารเสริมประสิทธิภาพ โฟร์ทรีนี่ครับทำให้ต้นทุเรียนนะครับ เขียวสมบูรณ์ครับแล้วสามารถทำให้เราลดรายจ่ายเรื่องปุ๋ยเรื่องสารเคมีลงไปได้เยอะครับก็เลยนำมาเสนอให้ทุกๆท่านได้ชมว่าการใช้สารเสริมประสิทธิภาพ โฟร์ทรี เป็นอย่างไรครับนี่แหละครับ ข้อดีคือมันทำให้แปลงทุเรียนของผมเนี่ย สวยงามครับดูดีออก ทำออกมาแล้วดูเหมือนกับ มืออาชีพที่มีประสบการณ์เยอะแยะมาทำนะครับแต่จริงๆแล้วผมไม่ได้ใช่มือมือมืออาชีพมือที่มีประสบการณ์อะไรแต่อาศัยตัวช่วยนะครับแล้วก็ศึกษาหาความรู้ในเรื่องของ ข้อมูลต่างๆเราต้องรู้ครับผม ก็เลยประทับใจตรงนี้แหละครับก็เลยใช้ โฟร์ทรี นี้ดูแลมาตลอดครับ ก็คลิปนี้ก็ขอนำเสนอให้ ท่านผู้ชมได้ชมแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ